อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ที่ไร่นิยา ชมบรรยากาศกันสักหน่อย ถ่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยนะครับ นี่ อันนี้จากหน้าออฟฟิศยาวเข้าไปข้างใน เป็นป่าไผ่ สุดนู้นก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่สองห้อง เออไม่ใช่สองห้อง มีอย่างละสองห้องเนาะ ผู้ชายสองผู้หญิงสอง บรรยากาศดีดีนะครับ อยู่ริมลำธาร นี่ มีภูเขา นอนฟังเสียงน้ำ น้ำเย็นๆ ไม่รู้ว่าระหว่างเสียงน้ำกับเสียงเด็กไม่รู้เสียงไหนมัน ฟังชัดกว่ากัน บรรยากาศดีดี อันนี้อีกทางหนึ่งนะครับ เป็นป่าไผ่ โซนป่าไผ่เข้าไป ลึกเลย สุดๆนู้นเลย เห็นรถกระบะขาวๆตรงปลาย ไม่ใช่ปลายลำธารเนาะ สุดภาพเลย นั่นน่ะ สุด สุดที่ของเขาอะครับ ที่เยอะมาก อันนี้ คนที่เข้าพักเมื่อคืนแล้วก็มาเมื่อเช้าก็มีนะครับ นี่ครบรอบแล้ว สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อคืนเรากางกันตรงนี้ครับ หน้าออฟฟิศเขาเลย ในออฟฟิศก็จะมีห้องน้ำ มีผู้ชายสาม ผู้หญิงสาม ห้องน้ำมีฝักบัว แต่ไม่มีน้ำอุ่น มีของขายด้วย มีมินิมาร์ท ของกินครบครันครับ บรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบก็โอเค ดีครับดี ไว้มาซ้ำกันใหม่ สวัสดีครับ ไปละกลับ